สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีเก็บบอลสำหรับในคลิปนี้นะครับ จะพาไปฟังความคิดเห็นหรือว่ามุมมองนะฮะของชาวเวียดนาม ที่มีต่อทีมชาติไทยชุดสายเลือดใหม่ ชุดที่เราไปชนะเวียดนามถึงถิ่น หนึ่งประตูต่อสอง สำหรับคนที่ยังไม่ทราบรายละเอียดนะฮะผมขอเกริ่นแบบนี้ก่อน หลังจากที่ไทยเรานะครับจบเส้นทางที่จะได้ไปฟุตบอลโลกในปี สองพันยี่สิบหก ทางโค้ชอิชิอินะครับก็ได้ใช้โอกาสช่วงฟีฟ่าเดย์รอบนี้ทำการทดสอบผู้เล่นสายเลือดใหม่ทำให้ทีมชาติไทยชุดนี้นะครับมีนักเตะถึง สิบห้า คนที่ยังไม่เคยลงเล่นในนามชุดใหญ่นะครับและอายุเฉลี่ยของชุดนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า ปี ซึ่งถือว่าเป็นชุดที่มีอายุเฉลี่ยค่อนข้างน้อยนะฮะและมีถึง สิบ คนที่อายุไม่เกิน ยี่สิบสาม เรียกได้ว่าทีมชาติไทยชุดนี้นะครับเป็นชุดสายเลือดใหม่ของแท้เลย ซึ่งในฟีฟ่าเดย์รอบนี้นะครับไทยเราเนี่ยก็ได้ไปร่วมรายการ แอล พี Bank Cup ที่ประเทศเวียดนาม ซึ่งในรายการนี้นะครับจะมีเวียดนาม รัสเซียแล้วก็ไทย แต่ว่าน่าเสียดายนะครับที่ในแมตช์ที่เราจะต้องเจอกับรัสเซียเนี่ยเราถูก cancel ไปนะครับก็คือไม่ได้เตะอ่ะเพราะว่าพอดีพายุยางิเนี่ยเข้าที่เวียดนามพอดีนะครับส่วนในแมตช์เจอกับเวียดนามก็ค่อนข้างโชคดีครับที่พายุยางิเนี่ยเริ่มเบาลงทำให้เราเนี่ยพอเตะได้นะครับถึงแม้ว่าในวันเตะเนี่ยจะยังมีฝนปล่อยๆซึ่งมันส่งผลทำให้แฟนๆชาวเวียดนามเนี่ยมาดูที่สนามกันน้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่ฝนยังตกปล่อยๆประเทศกำลังโดนพายุเข้านะครับก็คือน้ำท่วมเดินทางลำบากบวกกับศรัทธาฟุตบอลชาวเวียดนามนะฮะที่กำลังอยู่ในช่วงตกต่ำอ่ะสรุปก็คือด้วยผลหลายๆประการนี้นะครับทำให้แฟนๆชาวเวียดนามเนี่ยเลยมาดูที่สนามกันแบบบางตามากๆและถึงแม้ว่าไทยเรานะครับจะใช้ชุดสายเลือดใหม่แต่ด้วยศรัทธาที่ตกต่ำของแฟนบอลชาวเวียดนามนี่เองฮะทำให้ก่อนการแข่งเนี่ยแฟนชาวเวียดนามนะฮะก็ทายผลสกอร์ล่วงหน้าว่าจะแพ้ไทย ศูนย์สอง มั่ง ศูนย์สาม มั่ง ซึ่งผลสกอร์หลังจากจบแมตช์นี้นะครับก็ใกล้เคียงกับที่แฟนบอลชาวเวียดนามได้ทายเอาไว้นั่นก็คือหลังจากจบการแข่งขันนะครับผลปรากฏว่าไทยเราเนี่ยเฉือนชนะไป หนึ่ง ประตูต่อสอง โดยเวียดนามนะฮะได้ประตูขึ้นนำไปก่อนในนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด จากเหงียนเตียนลินก่อนที่สุพนัทนะครับจะโขกตีเสมอแบบทันควันในนาทีที่ ยี่สิบหก และเป็นแพทริกกุสตาฟสันนะครับซัดประตูชัยในนาทีที่ สี่สิบ คือรูปเกมในครึ่งแรกเนี่ยเราเล่นได้ดีกว่าเวียดนามอย่างชัดเจนครับทั้งเรื่องการครองบอลการเพรสซิ่งจังหวะเข้าทำแต่ครึ่งหลังนะฮะไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรครับกลายเป็นว่าเราโดนเวียดนามเนี่ยบุกใส่แบบเรียกได้ว่าตั้งตัวแทบไม่ได้เลยนะครับก็ไม่แน่ใจว่าโค้ชอิชิอิเนี่ยอยากทดสอบเกมรับหรือว่าตัวสำรองของเรานะฮะมาตรฐานเนี่ยห่างจากตัวหลักหรือว่าโค้ชเวียดนามนะครับเขาแก้เกมดีขึ้นหรือว่าผู้เล่นเวียดนามมีลูกฮึดมากกว่าเราคือมันบอกยากนะครับแต่โดยรวมๆเนี่ยในครึ่งหลังนะฮะสถิติของเราเนี่ยแพ้เวียดนามแทบจะทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์การครองบอลโอกาสยิงลูกเตะมุมหรือลูกฟรีคิกอย่างเปอร์เซ็นต์การครองบอลนะครับอันนี้ชัดเจนที่สุดครึ่งหลังเนี่ยเวียดนามครองบอลนะฮะปาเข้าไป หก หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ครึ่งแรกเนี่ยครองบอลได้แค่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือครึ่งแรกกับครึ่งหลังเนี่ยมันหนังคนละม้วนนะฮะแต่การที่ไทยครับบุกไปชนะเวียดนามถึงถิ่นหนึ่งประตูต่อสองในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของทีมชาติไทยนะครับเพราะเหมือนที่ทุกคนรู้นะฮะว่าการชนะเวียดนามในบ้านเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายซึ่งเราบุกมาชนะเวียดนามครั้งสุดท้ายเนี่ยต้องย้อนกลับไปเมื่อเก้าปีก่อนเลยนะครับแถมในชุดนี้เหมือนที่บอกครับเป็นชุดสายเลือดใหม่ฉะนั้นโดยรวมๆนะฮะบอกได้เลยว่าระบบฟุตบอลของอิชิอิเนี่ยเป็นของจริงทีนี้ฮะเรามาดูในมุมมองของชาวเวียดนามกันดีกว่าว่าพวกเขาคิดเห็นกันยังไงนะครับกับทีมชาติไทยชุดสายเลือดใหม่มาเริ่มกันที่โค้ชชาวเกาหลีของทีมชาติเวียดนามนะฮะนั่นก็คือโค้ชคิมซังซิก หลังจากจบเกมครับเขาได้สัมภาษณ์ว่าจริงๆแล้วนะฮะในแมตช์นี้เนี่ยเขาอยากจะชนะไทยมากๆเพื่อมอบเป็นของขวัญให้กับชาวเวียดนามนะครับที่กำลังประสบภัยกับพายุยางิซึ่งตัวเขามองว่าไทยกับรัสเซียเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่คล้ายกันนั่นก็คือเรื่องของความแข็งแกร่งแล้วก็ความฟิต ซึ่งในนัดที่เจอกับไทยนี้นะครับตัวเขาเนี่ยบอกเลยว่าเขานะครับใช้ระบบ สาม สี่ สาม ซึ่งในระบบของเขานะฮะมันต้องอาศัยความฟิตสูงแต่ว่าผู้เล่นเวียดนามครับยังมีความแข็งแกร่งและความฟิตไม่เพียงพอเลยทำให้เทคนิคที่ถูกวางเอาไว้นะครับไม่ได้ถูกดึงออกมาใช้อย่างเต็มที่ซึ่งหลังจากนี้ครับเขาจะพยายามทำให้ผู้เล่นเวียดนามเนี่ยมีความแข็งแกร่งและความฟิตนะครับเทียบเท่ากับผู้เล่นไทยให้ได้อันนี้คือในมุมมองของโค้ชคิมซังซิกที่มีต่อทีมชาติไทยชุดนี้นะครับเขาชมในเรื่องของความแข็งแกร่งและก็ความฟิตที่เหนือกว่าทีมชาติเวียดนามมาต่อกันที่มุมมองของนักวิเคราะห์ชาวเวียดนามที่มีชื่อว่ากวางฮุยนะฮะหลังจากจบแมตช์ไทยกับเวียดนามเนี่ยเขาบอกประมาณว่าจงจำเอาไว้ว่าไทยเนี่ยเคยทะลุเข้าถึงรอบสามฟุตบอลโลกก่อนเวียดนามมากฟุตบอลไทยนะครับเคยมีช่วงที่ผลงานตกต่ำแต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็ฟื้นตัวกลับมาได้เร็วมากการแข่งขันระหว่างเวียดนามกับไทยเนี่ยมักจะดูตึงเครียดเสมอแต่ความรู้สึกพวกนั้นนะครับจริงๆแล้วมันมาจากทางฝั่งของเราหรือก็คือฝั่งเวียดนามเขายังบอกต่อว่าไทยเนี่ยมีวิธีคิดที่นำหน้าพวกเราอยู่เสมอบอลเวียดนามเนี่ยยังคงฝันที่จะแซงหน้าไทยเราอาจทำได้เล็กน้อยในช่วงที่โค้ชปาร์คเข้ามาคุมแต่ตอนนี้เรากลับตามหลังไทยอยู่มากไม่ว่าจะเป็นช่วงขาขึ้นหรือว่าขาลงนะครับไทยเนี่ยยังมีสไตล์การเล่นที่แน่วแน่อยู่เสมอเวลาไทยเจอกับทีมที่แข็งแกร่งในทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติไทยมักจะใช้การเล่นฟุตบอลแบบมีระบบมากกว่าจะใช้การเล่นแบบจอดรถบัสซึ่งนั่นนะครับถือเป็นแนวทางในการพัฒนาของฟุตบอลไทยเหมือนจะเห็นได้จากแมตช์ที่เราแพ้ให้กับไทยล่าสุดถึงแม้ว่าผู้เล่นไทยชุดนี้นะครับจะมีอายุน้อยแต่ไทยเนี่ยก็ยังเล่นได้เหนือกว่าเวียดนามนี่คือสิ่งที่เวียดนามยังตามหลังไทยอยู่มาก อันนี้ก็คือมุมมองของคุณกวางฮุยนะครับซึ่งเขามองว่าฟุตบอลไทยเนี่ยเล่นแบบมีกระดูกสันหลังอ่ะพูดง่ายๆก็คือไม่ว่าใครจะเข้ามาคุมนะฮะไทยเนี่ยจะมีสไตล์การเล่นที่ชัดเจนนะครับก็คือพอดูแข่งปุ๊บก็จะรู้เลยว่านี่แหละทีมชาติไทยซึ่งตัวผมเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าคุณกวางฮุยเนี่ยเขาเริ่มพูดถึงฟุตบอลทีมชาติไทยในยุคไหนแต่ถ้าเดานะครับน่าจะเป็นยุคของเจมุยอุ้มก็คือประมาณสิบกว่าปีหลังมานี้นะครับอันนี้ก็คือในมุมมองของนักวิเคราะห์ชาวเวียดนามท่านนี้นะฮะทีนี้ครับเรามาต่อกันที่มุมมองของแฟนบอลชาวเวียดนามซึ่งในความเห็นนะครับผมจะรวมมาจากหลายแหล่งเลยไม่ว่าจะเป็นจากบทความของคุณกวางฮุยรวมไปถึงแฟนเพจอะไรต่างๆนะครับเพื่อได้มุมมองที่กว้างมากขึ้นนะฮะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับคอมเมนต์แรกกล่าวว่าไม่มีอะไรต้องเสียใจนะครับไทยไม่เคยอ่อนแอกว่าเวียดนามการเหนือกว่าไทยเนี่ยมันก็แค่ชั่วครู่แต่ความจริงคือยังอีกยาวไกลครับกว่าจะตามไทยทันอย่าได้ฝันว่าจะมีนักเตะเวียดนามเนี่ยไปเล่นในลีกยุโรปเอาแค่ให้ได้เล่นในลีกไทยลีกเกาหลีหรือว่าลีกญี่ปุ่นให้ได้ก่อนซึ่งในคอมเมนต์นี้นะฮะมีคนมาต่อความเห็นกันเนี่ยเต็มเลยซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะออกแนวเห็นด้วยนะฮะแต่ก็มีบางคอมเมนต์ที่น่าสนใจครับอย่างเช่นคอมเมนต์นี้นะฮะเขาบอกว่าสไตล์การเล่นของเวียดนามในแต่ละชุดเนี่ยไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันคือในแต่ละชุดนะครับก็จะมีแนวทางเป็นของตัวเองทำให้ทรงบอลของเวียดนามเนี่ยมันสเปะสปะไม่เหมือนกับไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับที่มีคนกดไลค์รองลงมานะฮะเขาบอกว่าผู้เล่นชุดปาร์คฮังซอเนี่ยยังคงถูกใช้งานมาจนถึงทุกวันนี้อ่ะโดยเฉพาะนัดล่าสุดนะครับส่วนตัวเขาเนี่ยชอบการปฏิรูปทีมในยุคของทรุซิเย่มากกว่าแต่ว่าน่าเสียดายนะครับที่ผู้เล่นในชุดนั้นเนี่ยมันธรรมดาเกินไป อ่ะก็คือนอกจากผู้เล่นในตัวของยุคปาร์คแล้วนะครับเวียดนามเนี่ยยังหาตัวดีๆขึ้นมาทดแทนไม่ได้นะครับคอมเมนต์ต่อมาครับมันเป็นเรื่องตลกที่ได้ยินว่านี่จะเป็นการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมแต่ทุกครั้งที่เจอกับไทยนะครับสุดท้ายเราก็แพ้คอมเมนต์ต่อมาครับเมื่อมองไปที่ผู้เล่นเวียดนามแล้วเนี่ยฉันรู้สึกเบื่อมากควรจ้างโค้ชชาวญี่ปุ่นและสร้างผู้เล่นใหม่ที่มีสไตล์การเล่นที่แตกต่างเมื่อเทียบกับรุ่นเยาว์ของไทยแล้วฉันละท้อจริงๆอ่ะคนนี้แบบอยากได้โค้ชญี่ปุ่นแล้วนะครับไม่อยากได้เกาหลีแล้วคอมเมนต์ต่อมาครับยอมรับเถอะเราแพ้ไทยคาบ้านควรมาเริ่มสร้างตั้งแต่ต้นใหม่อินโดเองเนี่ยก็เสมอสองนัดนะครับในฟุตบอลโลกรอบสามแบบน่ายกย่องคอมเมนต์ต่อมาครับบอกตามตรงในอาเซียนเนี่ยไทยยังเป็นทีมที่กล้าหาญและแข็งแกร่งพวกเขาเนี่ยสามารถแข่งในระดับนานาชาติได้สักวันหนึ่งไม่ไกลจากนี้พวกเขาจะได้มีส่วนร่วมในฟุตบอลโลกคอมเมนต์ต่อมาครับฉันไม่เห็นด้วยกับสื่อเวียดนามพวกเขาบอกว่าการเล่นกับรัสเซียและไทยเนี่ยก็เพื่อเรียนรู้แล้วจะอีกนานแค่ไหนล่ะกว่าเราจะได้ไปเล่นรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบสามคอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกว่าฉันยอมรับว่าอินโดกับไทยตอนนี้เนี่ยพวกเขาอยู่ในระดับที่เท่าเทียมกันแล้วซึ่งทั้งสองทีมนะครับเหนือกว่าทีมอื่นๆในย่านนี้คอมเมนต์ต่อมาครับวันนี้ไทยส่งทีมที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เคยมีมา พวกเขามีนักเตะโอนสัญชาติ สี่ห้า คน พวกเขาเล่นเหมือนทีมญี่ปุ่น มีรูปแบบที่เร็วและแรง ส่วนเราอ่ะช้าและกลัวแพ้ ป้องกันก็ไม่ดี เกมบุกก็ไม่ดี อนาคตนะครับ เราต้องแปลงสัญชาติผู้เล่นบ้าง ก็คือคอมเมนต์นี้นะฮะ เขาเข้าใจผิด คิดว่าเราเนี่ยใช้ตัวโอน แต่ว่าจริงๆไม่ใช่นะฮะ เราใช้ลูกครึ่ง คอมเมนต์ต่อมาครับ ดูเวียดนามเล่นแล้วน่าเบื่อ ไม่มีการประสานงานแบบเป็นชิ้นเป็นอัน ในขณะที่ไทยเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ คอมเมนต์ต่อมาครับ ไม่ต้องพูดถึงไทย แค่เทียบกับอินโดก็ยากแล้ว การเล่นของทั้งไทยและอินโดจับต้องได้ ยี่สิบ ปีก่อน ลีกเวียดนามเนี่ยเคยจ้างนักเตะไทยมาเล่น แต่ทุกวันนี้เรายังดิ้นรน และฝีเท้าเราก็ยังไม่พัฒนา คอมเมนต์ต่อมาครับ ถ้าเรายังไม่สามารถพัฒนาได้แบบไทยและอินโด ฟุตบอลชายเนี่ยควรถูกยุบ เพื่อนำงบประมาณเนี้ยไปพัฒนากีฬาอื่น คอมเมนต์ต่อมาครับ เวียดนามเคยเป็นพี่ใหญ่ร่วมกับไทย แต่ตอนนี้กลายเป็นอินโดที่อยู่ร่วมกับไทย ใครมาคุมเวียดนามก็เหมือนกันหมด ใช้งานแต่ฮุงดุง กวางไห่ และฮองดุย ซึ่งเวลา peak ของพวกเขาเนี่ยมันได้ผ่านไปแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับ ยากที่จะเอาชนะราชาอย่างไทย คอมเมนต์ต่อมา ผู้เล่นรุ่นเก่าบางคนไร้ประโยชน์แล้ว ควรปล่อยให้พวกเขาเกษียณ และเรียกพวกที่อยู่ต่างประเทศเข้ามา ไม่ก็โอนสัญชาติ ไม่เช่นนั้นเวียดนามเนี่ยจะต้องอับอายไปอีกนาน คอมเมนต์ต่อมาครับ เหมือนว่าคิมซังซิกไม่ได้ดีไปกว่าทรุซิเย่ ซังซิกใช้ผู้เล่นยุคปาร์คฮังซอ ซึ่งหมด passion ไปแล้ว ความกลัวไทยและอินโดยังจะถูกครอบงำต่อไป คอมเมนต์ต่อมาครับ ชุดใหญ่แพ้กับไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ผู้บรรยายบอกว่าเสียดายที่เราขาดวานเทาและเทียนดุง ทำไมเขาไม่บอกเราว่าไทยขน ยู ยี่สิบสาม มา และพวกเขาชนะโดยไม่มีธีราทร สุภโชค และสุภชัย คอมเมนต์ต่อมา ฉันรู้อยู่แล้วว่าเวียดนามเนี่ยไม่มีทางชนะไทย แม้มันจะเป็นแค่แมตช์กระชับมิตรก็ตาม ตอนนี้เวียดนามคือไก่ไม่ใช่มังกร คอมเมนต์ต่อมา ถ้าจะให้ถูก ผู้เล่นไทยเนี่ยควรเรียกผู้เล่นเวียดนามว่าลุงอ่ะก็คือแก่กว่านะครับ ควรเรียกว่าลุงเหยียนอะไรก็ว่าไปนะฮะ คอมเมนต์ต่อมาครับ ไทยยังดีกว่าเวียดนามเสมอ ตอนนี้เราเป็นแค่เบอร์สี่ของอาเซียนเท่านั้น นักเตะรุ่นเยาว์ยังไม่เก่งพอจะสืบทอด ส่วนนักเตะรุ่นพี่ก็ฟอร์มตกแบบเห็นได้ชัด คอมเมนต์ต่อมา ถ้าเล่นแบบนี้อีกพันปีก็ไม่ได้ดีไปกว่าไทย คอมเมนต์ต่อมา ตามไทยไม่ทันแล้วมันน่าเศร้า คอมเมนต์ต่อมา ฟุตบอลเวียดนามคือลูกไล่ของไทยตลอดไป คอมเมนต์ต่อมา ไทยส่งรุ่นเยาว์มาก็ยังชนะเวียดนามได้ คอมเมนต์ต่อมา ไทย pressing สูงและจบสกอร์แม่น ในขณะที่เวียดนามยังคงงุ่มง่าม คอมเมนต์ต่อมา เวียดนามควรทำยังไง เพราะตามหลังไทยตลอด คอมเมนต์ต่อมา บอลเวียดนามล้าสมัยมาก ฉันจะไม่ตำหนิใครอีกต่อไปแล้ว ทีมเต็มไปด้วยรุ่นเยาว์และรุ่นพี่ แต่ก็ยังแพ้ให้กับ ยู ยี่สิบสาม ของไทย คอมเมนต์ต่อมา ไทยส่งทีม C มา แต่เวียดนามก็ยังไม่ชนะ คอมเมนต์ต่อมา อีก สิบ ปี เวียดนามก็ยังตามอินโดไม่ทัน นับประสาอะไรกับไทย คอมเมนต์ต่อมา ไทยมีคลาสกว่าเวียดนาม ทั้งเทคนิคเฉพาะตัว ความแข็งแกร่งทางกายภาพ และเทคนิค เวียดนามยังตามหลังไทยอยู่มาก คอมเมนต์ต่อมา สมาคมฟุตบอลเวียดนามควรรีบโอนสัญชาติ ไม่งั้นเวียดนามเนี่ยจะสู้ลาว กัมพูชา บรูไน ไม่ได้อีกต่อไป ไม่ต้องพูดถึงอินโด ไทย มาเล สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ ที่พวกเขาเนี่ยมีผู้เล่นโอนสัญชาติกันหมดแล้ว คอมเมนต์ต่อมา ผู้เล่นรุ่นเก่าเวียดนามยังไม่แกร่งเท่ารุ่นเยาว์ของไทย และรุ่นน้องก็ไม่ได้โดดเด่น น่าเป็นห่วงฟุตบอลเวียดนามจริงๆ เพราะน่าจะตกต่ำลงเรื่อยๆ คอมเมนต์ต่อมา พอไทยยิงลูกที่สอง ฉันถึงกับปิดทีวีหนี ทีมเรามีช่องโหว่ทุกจุด บอลไม่เร็ว ไม่แม่นยำ เกมรุกและเกมป้องกันไม่ดี การแพ้ไทยที่ใช้ผู้เล่นอายุน้อย มันไม่มีอะไรที่ต้องให้แก้ตัวอีกแล้ว ปิดท้ายกันที่คอมเมนต์นี้นะฮะ เขาบอกว่าการเห็นเวียดนามแพ้กับไทยในสนามหมี่ดิน ฉันรู้สึกเศร้า มันทำให้ฉันนึกถึงโค้ชลียองจินมาก อันนี้ก็คือโดยรวมๆนะฮะความเห็นของแฟนบอลชาวเวียดนาม คือต้องบอกงี้ครับ แฟนบอลชาวเวียดนามเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงวิกฤตศรัทธาตกต่ำนะฮะ ทีนี้พอเขาเห็นเราเนี่ยใช้ชุดสายเลือดใหม่ ซึ่งส่วนใหญ่เหมือนที่บอกนะครับ มีอายุเฉลี่ยค่อนข้างน้อย และบุกไปชนะพวกเขาได้ถึงคาบ้าน พวกเขาเนี่ยก็เริ่มมีการเปรียบเทียบนะฮะกับทีมชาติตัวเอง ทีนี้ครับในรุ่นต่อไปของเวียดนามเนี่ยพวกเขาอ่ะก็ยังไม่รู้เลยว่าใครจะขึ้นมาเป็นดาวเด่น ที่จะทำให้ฟุตบอลเวียดนามนะฮะกลับมารุ่งเรือง ซึ่งเอาจริงๆนะครับ เรื่องนี้เนี่ยมันต้องขอบคุณอินโดนีเซียครับ ที่เข้ามาเป็นตัวเร่งนะฮะให้กับไทยและชาติอื่นๆในภูมิภาคอาเซียน คือไทยเราเนี่ยตั้งเป้าจะเป็นระดับเอเชียอยู่แล้วถูกไหมครับ ทีนี้ฮะพออินโดเนี่ยเข้ามาเป็นตัวเร่งด้วยการโอนสัญชาติหรือว่าใช้ลูกเสี้ยวลูกครึ่งทั้งหลายอะไรของเขาเนี่ยนะครับ มันเลยทำให้เป้าหมายของไทยเรานะครับที่จะไปในระดับเอเชียเนี่ยมีตัวเร่งเข้ามา และเป้าหมายของอาจารย์อิชิอินะครับที่อยากเห็นไทยเนี่ยประสบความสำเร็จแบบญี่ปุ่นเนี่ยมันจะยิ่งเข้มข้นขึ้น คือเอาจริงนะครับในชุดนี้เนี่ยเรายังขาดผู้เล่นอีกสองคนที่อย่างน้อยตอนนี้ผมคิดว่าเล่นได้นะครับนั่นก็คือเอราวันกับจูดเบลอ่ะถึงแม้ว่าในตัวของจูดเบลเนี่ยยังไม่ confirm นะครับพูดง่ายๆก็คือในอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้เห็นลูกครึ่งคนอื่นๆนะครับเข้ามาเสริมอีก ซึ่งมันจะทำให้นักเตะไทยแท้ๆนะครับก็ต้องเร่งพิสูจน์ตัวเองเหมือนกัน คือโดยรวมเนี่ยการเอาชนะเวียดนามในนัดนี้นะครับถือเป็นนิมิตหมายที่ดี คือมันก็ดีกว่าแพ้นะครับ ฉะนั้นจากนี้ไปนะครับผมเชื่อว่าทีมชาติไทยเนี่ยน่าจะค่อยๆยกระดับตัวเองขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเราเนี่ยจะสามารถเทียบระดับกับเวียดนามตอนนี้ได้เลยครับ เพราะว่าเวียดนามเนี่ยน่าจะเป็นทีมนะฮะที่เสริมตัวลูกครึ่งช้าที่สุด ซึ่งมันจะทำให้เกิดอะไรครับ มันจะเกิดเป็นเกณฑ์เปรียบเทียบครับว่าฝีเท้าในระดับอาเซียนจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไง ส่วนประเทศอย่างอินโดกับมาเลเซีย อันนี้เนี่ยเขาเริ่มมีการใช้ลูกครึ่งหรือว่าลูกเสี้ยวอะไรเยอะขึ้นนะครับ ซึ่งแน่นอนครับระดับฟุตบอลของพวกเขาเนี่ยจะก้าวตามไทยมาแบบหายใจรดต้นคอแน่นอนเผลอๆเนี่ยสามประเทศนี้จะบี้กันหนักมากเลยนะครับ แต่ผมก็ยังเอาใจช่วยเวียดนามนะฮะ แต่ว่าอันนี้สารภาพตามตรงนะครับ ดูจากทรงแล้วเนี่ยในช่วงอีก ห้า ปีข้างหน้านะครับ เวียดนามเนี่ยน่าจะยังตามไทยอินโดอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าจะทันนะครับ ส่วนไทยเราครับเป้าหมายชัดเจนฮะ คัดเลือกบอลโลกครั้งต่อไปนะครับ ผลงานเราจะต้องดีกว่าในรอบนี้ถูกไหมฮะ ซึ่งในครั้งหน้านะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยใจผมนะ ก็อยากจะให้แก้แค้นจีนให้ได้นะครับ ส่วนการเจอกับพวก top four เอเชียเนี่ยอย่างน้อยครับ โอกาสในการลุ้นแบ่งแต้มเนี่ยต้องทำให้ได้ดีกว่าครั้งนี้ สรุปก็คืออย่างน้อยนะครับ การชนะเวียดนามในนัดนี้นะฮะ แฟนบอลไทยเนี่ยยังดูมีความหวังมากกว่าแฟนบอลชาวเวียดนามแน่นอน และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ในเรื่องของมุมมองชาวเวียดนาม ที่พวกเขาเนี่ยคิดเห็นยังไงกับทีมชาติไทยชุดสายเลือดใหม่ และกลับมามองย้อนนะฮะถึงทีมชาติตัวเองที่ตอนนี้ความหวังเนี่ยมันดูน้อยเหลือเกินนะฮะเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านอย่างอินโดที่ก็ก้าวกระโดด และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย เอาไว้เจอกันต่อในคลิปต่อไปฮะ แล้วพบกัน สวัสดีครับ บายครับ